เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า
โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
โอเคครับก็สวัสดีคุณผู้ฟังทุกคนแล้วก็คุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่อง HereFrame มันอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้เราอยู่เกม ROV กันเช่นเคย วันนี้จะมา เห็นเขาบอกแม่งลิงมันกากเว้ย วันนี้ก็เลยจะมา โชว์เทพลิงสักหน่อยนะครับ โอเคเรา พูดเยอะเจ็บคอ เราไปเริ่มกันเลยดีกว่าเราเล่นโหมด ปกติแล้วกันนะ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ 5 โมงเย็นนะครับ อัดคลิปประมาณ5 โมงเย็นนะ ไปคนเดียวนะ เราไปเริ่มเกมอะไรดีกว่า มาแล้วครับ ลิงนะครับลาฟาร์มก็จะอัพเป็น skill 2นำนะครับ เพราะว่ามันจะได้โหดๆ เฮ้ย ซิล โหล โอ้โห ไอ้เหี้ยเอ้ย เจอแย่งป่าว่ะเพื่อน เพื่อนครับ เจอแย่งป่าครับ ไอ้ซิลมันเล่นควยเลยวะ เจอหัวร้อนตลอดเลย เจอพวกโยนเกมอะ โอ้โห บัฟแดงหายอีกต่างหาก โอ้โห อะไรวะ What the fuck
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า
โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
ไปแล้วครับ จังหวะนี้ ไปแล้วจ้า ไปแล้วจ้า เอ้ย ดัตยะ ดัตยะ โอ้โห เรียบร้อย เป็นไงล่ะ เจอเทพลิงเข้าไป ยังไม่เวล4ก็โหดได้นะครับ จังหวะนี้ เอารองเท้าก่อนเลย ไม่งั้นไม่ทันแน่นอน เอารองเท้าช่วยวิ่งนะครับ โอ้โห คิวเลน ไปแล้ววะ แวนอย่าห้าวดิครับ แวนกูเล่นป่าแวน ดูก่อนเอาได้ปะวะ ฟาร์มช้าชิบหายเลย สวย ได้แล้ว กลับบ้านแป๊บ โดนเรียบร้อย โอ้โห ทีมแม่งแจกอะครับ ผมก็ไม่รู้จะเบรกยังไงนะ คือลิงมันต้องรอเลทอะ ดูดิ แจกเละเลยอะ ตายนั่นนะ
お前はもう死んでいる。何？
แวนแวนแวนเรียบร้อยดิครับแวนแวนดิครับ แวนดิครับแวนดิครับแตกสองครับพี่ บอกแล้วอย่าห้าว รอนติแป๊บรอนติแป๊บเพื่อน เฮ้ยคลิปเข้าคลิปเข้า เฮ้ยชนะได้เนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเข้าดิเพื่อนเข้าดิเพื่อนเข้าดิเพื่อน โอ้เพื่อนหาย what
What? What the fuck?
โอ้โห งงกับทีมตัวเองครับท่านผู้ชมจังหวะเนี้ย เทลหัวเราะกูทำไมเมื่อกี้ เทลอยู่ไหนนาะ นี่ไงนี่ไงก็มาดิครับก็มาดิครับ ผมก็ไม่กล้าเข้านะครับโอ้โหย้อน ไปแก๊งย้อนแป๊บ โธ่ไม่น่ารอดยืนโง่ๆก็จบแบบโง่ๆแหละพวกอัน โอ้มันใช้ฟิกเกอร์ต่างหากเอ้ยมันมามันมาวะมันมาวะมันมาวะ มันมาวะมันมาวะเอ้ยเอ้ยดักเบสิกดักเบสิกเฮ้ยหาย what โอ้ โอ้ยซิลโง่เอ้ย เนี่ยครับเวลาผมเล่นก็เจอแต่พวกโง่ๆครับ <coughs> ร้อนเลย กะว่าจะมาเล่นแบบสบายเลยนะ ลิงตายสวยพี่สวยโอ้โหเทลมันเอาแต่ ลิงตายว่ะเพื่อนๆ ลิงตายสวยพี่สวยเจอพวกปากดีอีกแล้วครับพี่ ฮ่าฮ่าฮ่า เดี๋ยวเจอกันเทลวนัทใช่ไหม เนี่ยครับถ้าผมเจอคนดีๆผมก็แบกได้นะอันนี้คือไม่รู้จะแบกยังไงอะ เชี่ย เทลอยู่ไหนวะ มึงดึงกูไปทำไมเนี่ยกูถามหน่อย เอ้ยเอาเรื่องวะ แมป เทลอยู่ไหนวะ เทลเนาะ เทลอยู่ไหนวะ เก็บแวนก่อน
Surprise, motherfucker. Run.
นี่ไง นี่ไง นี่ไงหนีไปแล้วจะโอ้โหตายเทล สัตว์ คือเพื่อนแม่งไก่เกินครับ ดูดิ ยอนเกิดกว่าผมอีก ทำเหี้ยอะไรไม่ได้สักอย่างเลยเกิดอะไรเหี้ย เมื่อกี้ผมเห็นเทลมันวิ่งมาฝั่งนี้แหละ ไปไหนแล้วเนาะเทลน้อย ใครกดยอมแพ้วะเฮ้ย Dark Slayer เรียบร้อยเชี่ย ดูซิลครับดูซิลดีๆท่านผู้ชม กลับบ้านดิ อ่ะดูครับดู คืนไม่ได้หลุดนะ มันก็เล่นอ่ะ มันดัก โง่ชิบหายแม่งโยนเกมอ่ะ เทลอยู่ไหนวะ แวน เจอเทลแล้ว
Run.
นี่ไงนี่ไงนี่ไง โอ้โหโดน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 
ไอ้สัส
โอ้อะไรวะ เจอทีมโง่ครับท่านผู้ชม คือไม่รู้จะแบกยังไงแล้วอะ ตายคิวเลนตาย ป้อมแตก ดูซิลมันจะกันบ้านไหมนะ ไอ้เหี้ยแม่งโยนเกมเฉยเลย เนี่ยครับ ไม่เคยเจอทีมดีๆเลยอ่ะไอ้เหี้ยเนี่ย ควาย เคยเจอทีมมาดีบ้างไหมเนี่ย เอาเป็นว่าสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจผมด้วยครับ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วย กดกระดิ่งด้วย เมื่อไหร่ผมจะเจอทีมดีๆมั่ง ไปแล้วครับ สวัสดีครับ <laughs>
Harder.